ครับ สวัสดีครับ ช่องลมเพลมพัดนะครับผม ตอนนี้สินค้ามีพร้อมส่งตลอดนะครับผม ตัวนี้คือเป็นหัวเล็ก หัวโตซีรีส์1หัวโตซีรีส์2แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดเลยก็จะเป็นเบอร์3นะครับผม ส่วนราคา ถ้าเป็นเบอร์2เนี่ยราคาเท่าเดิมนะครับ 1.3 บาท ถ้าเป็นเบอร์3ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ 2.5 บาทนะครับผม หัวเล็กตอนนี้ ของผมจะทำเป็นกระโปรง2ชั้นแล้ว นี่ครับผม ผมจะให้ดูชัดๆกล้องมัน นี่ครับผม จะเป็นขอบกระโปรง2ชั้นเนาะ นี่ครับผม น้ำหนักจะอยู่หัวเล็กตอนนี้น้ำหนักจะอยู่ที่19เกณฑ์นะครับผม18เกณฑ์ก็มีทำให้ได้นะครับผมหัวเล็กตัวหัวเล็กจะมี2น้ำหนักจะมีน้ำหนัก2ขนาดคือ18กับ19แต่ถ้าเป็นหัวโตซีรีส์1กับซีรีส์2เนี่ยน้ำหนักจะเป็น20เบอร์3ตอนนี้น้ำหนักจะอยู่ที่28เกณฑ์นะครับผม ผมจะเปรียบเทียบให้ดูเบอร์2กับเบอร์3ว่ามันต่างกันยังไง ต่างกันเยอะนะครับผม นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าท่านใดสั่ง500ลูกขึ้นไปผมจะใส่ตลับ เป็นตลับอลูมิเนียมไปให้นะครับผม แบบนี้ครับผม500ลูกนะครับผมแต่ถ้าสมมุติสั่งไม่ถึง500ลูก ผมก็จะใส่ถุงซิปเหมือนเดิมไปให้ ใส่ถุงซิปแบบนี้ไปให้ ถ้าไม่ถึง500ลูกนะครับผม กระปุกนี้บรรจุ500ลูกอยู่ที่650บาทนะครับผม แล้วก็จะมีค่าส่ง50บาทต่อครั้งนะครับ บริการปลายทางนี้นะครับผมท่านใดที่ไม่สะดวกโอนหรือยังไม่ไว้ใจก็ ทำเก็บปลายทางได้นะครับ สนใจ ทักมาได้ครับผม ID Line เบอร์โทรอยู่ในนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้า มีอะไรใหม่ๆเข้ามาผมจะนำลงรีวิวอีกครั้งนะครับผมขอบคุณมากครับ